เอ้าบัดนี้ก็สิย่างมาทางพี่เนาะ ก็สิมาเห็นสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนเด้อนี่นี่ สร้างสร้างฝีมือ เพิ่นปั้นบัวงามงามบ่ไกลสิได้มาเฮียนปั้นบัวนำเพิ่นละ นี่เนาะถ่ายรีวิวให้เบิ่งก่อน บัวนี่ก็เพิ่นเฮ็ดเองได้เพิ่นออกแบบเอง นี่แบบเพิ่นก็ แบบบัวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะนี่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  สุดยอดเลย นี่ เพิ่นก็มาแปะใส่ในนี่แหละเนาะนี่นี่แบนมันรูดไปเลย นี่ ก่อนเพิ่นสิแปะก็ เพิ่นตีตีเต้าไว้แล้วเนาะแล้วก็เหล็กอันนี้ก็เป็นเหล็ก สำหรับไว้ห้อง ห้องห้องห้องแบบรูด ก่อนสิขึ้นเพิ่นก็ได้สาบโป้เทื่อละน้อยก่อน ปูนยังปูนเข้มเนาะเพิ่นขึ้นด้วยปูนเข้มเบื้องต้น
อ่าแม่นเลยเก็บ
ปูนเข้มแล้วก็ปูนสาบ ตามตามตามหลังปูนเข้มนี่ใส่เพื่อให้มันยึดเกาะ กับผนังปูนได้ดีแล้วก็ตามด้วยปูน มันธรรมดาปูนสาบเฮานี่แหละ นี่เนาะเต้ามันก็มีเต้าบุมเต้าลุ่มเต้าเทิงแต่ว่าได้ตัวแบบลุ่มนี่ก็ได้ตัวเทิงเลยครับว่า นี่เนาะ ปั้นบัวนี่ก็ปั้นปั้นเองเลยเนาะบ่เทือนนี่โอ้โห งามได้เพิ่นปั้น สบายดีสร้าง
สบายดี
เฮ็ดเองเลยเนาะ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองบ่มีเงินจ้างเพิ่น
โอ้บ่มีเงินจ้าง <laughs> ดีแล้วเบิดเฮือนนี่เฮ็ด
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ด มาเฮียนปั้นบัวนำกัน
อืม เบิดเฮือนนี่เฮ็ดเองแล้วบ่นี่บัวนี่
แม่นแล้วส่วนหลายก็สิเฮ็ดเอง
อ๋อเก่งสุดยอดเลยหับอยู่บ่งานคันมีงานนี่หับบ่สิหับบ่
หับบ่ได้ หับงานบ่ได้พี่น้อง บ่มีเวลาไปเฮ็ด
ปุ่นเนาะ เพิ่นเฮ็ดคักได้คันบ่คักเพิ่นก็บ่เอาบัวเพิ่นนี่ก็ได้ เนาะมันแห้ง มันแห้งมันก็
เออ
หดหดหดน้ำให้มัน
ถูกถิ่มหลายบัวเลยเด้มันบ่งาม
แม่น บ่ถูกใจเพิ่นก็บ่เอาอีกได้บ่บ่งามก็ได้เพิ่นละเอียด ความละเอียดเพิ่นนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อืมคันได้เพิ่นไปปั้นให้นี่ถือว่าบุญ ถือว่าบุญแล้วก็ดีได้สร้างฝีมือครับ งานร้อยจั่งใดเพิ่นเฮ็ด คักขนาดบ่าวไก่ยังปั้นบ่เป็นซ้ำ เหมือนธรรมดา เขาเห็นนี่เขาว่าคนคนมีเงินได้เฮ็ดเฮือนนี่ โอ้ แต่เฮือนเฮือนอย่างกับเฮือนคนมีเงินมื้อเดียวเฮ็ดโอ้ สุดยอดเลย
ออกหน้า เรารอห้องเรียนครับเอง
เนาะเดี๋ยวสิถ่ายรีวิวอ้อมอ้อมอ้อมเพื่อนให้เบิ่งเลยมันเป็นจั่งใดบ่ลุ่มบ่เทิง มื้อนี้และแรงนี่แล้วบ่นี่ตัวนี้
บ่แล้วได้ขึ้นไว้มื้ออื่นเช้า
ขึ้นมาเฮ็ดมื้อต่อมื้อเช้าเนาะ
เพราะว่าปูนมันเหลือ ปูนเรือเลยขึ้นไว้เสียดายปูนนะ
อืม โอ้ยบ่ไกลสิได้มาเฮียนนำเพิ่นนี่แหละ
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวสิถ่ายรีวิวให้เบิ่งเนาะ บัวเพิ่นเป็นแนวใด
ไหนกัน
อันนี้
ปูนให้กัน
เอามาเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิขูดให้เบิ่งแล้วบัดนี้ นี่เนาะนี่เนาะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ขั้นตอนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดบัวนี่นี่ มันสิเป็นคลองไปเลยเนาะนี่นี่นี่คลองตะลุ่มนี่คลองยาวไปเลย ทางเทิงก็สิตัดออกไปเลยเป็น บ่แม่นสิได้ง่ายๆเด้อปั้นบัวนี่ก็มันง่ายเนาะเพื่อสิได้บัวหนึ่งก็นะ สมกับราคาเพิ่น จ้างหั้นแหละ ถ้าเพิ่นเอาแพงก็อย่าว่าเพิ่นเอาแพงเพราะว่าการเฮ็ดบัวนี่ปั้นบัวนี่ หรือว่างานก่อสร้างนี่ มันบ่แม่นของง่ายเพื่อสิได้ ค่อนข้างสิยากหน่อยหนึ่ง เฮ็ดของพวกนี้ตั้ง บ่มีความอดทนความพยายามนี่ก็ บ่ได้ได้บ่แล้วง่ายในงานปูนนี่ อันนี้เป็นประเภทงานฝีมือ เรือนหลังนี้ถ้าเฮ็ดแล้วนี่คือสิงาม กำหนดขึ้นนี่จักปีนี่
โอ้ยังบ่ฮู้เลย
ยังบ่ฮู้อ๋อเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ จนเฒ่าแล้วพุ่นแหละ ยังมีกำหนดนะฮะ
บัวทางหน้าเพื่อนรอรอไปเบิ่ง โอ้ทางหน้า
อ้าวไปรีวิวสิรีวิวให้เบิ่งบัว เป็นบัวบัวเฮือนเพิ่นเนาะเพิ่นปั้นเองเบิดเลย เบิ่งมุมมุมนี้ก็งามมุมนี้ก็ได้ นี่ เนาะ เบิ่งสดนี่งาม บ้านหลังนี้เพิ่นก็ออกแบบเองเนี่ย เพิ่นออกแบบเองเบิดคุอย่างเนาะ ตัวบ้านเพิ่นก็ออกแบบเอง บัวเพิ่นก็ออกแบบแบบเองปั้นเองเนาะ สิให้มาเบิ่งบัวทางหน้า นี่เนาะบัวช่วงนี้ นี่เนาะโซนนี้มันก็ยังเฮ็ดมาฮอดนี่เนาะ ยังพันแล้ว นี่ นี่เนาะ เดี๋ยวบัวทางหน้าเนาะ โอ้ บัวนี่ คันบ่ถือใจเพิ่นนี่บ่งามเพิ่นทุบใหม่เลยเพิ่นว่า เพิ่นสิทุบใหม่ปั้นใหม่เลย นี่เนาะทางข้างนี่ งานฝีมือล้วนๆ เนาะ ถือว่าสวยงามเนาะ เบิ่งมุมนี้ให้งามคักนี่บัวช่วงนี้เนาะ ทางไหน
มุมข้างผู้อยู่แบบเอาแล้วแต่ทางมาทาง
ไปเอามาแล้วเดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งริมฝั่งนี้ก่อน เบิ่งพาเบิ่งรอบบ้านเลย
เรามันนั่นแหละนะ
ฝั่งนี้อ่าเพิ่นสิเริ่มปั้นตั้งแต่ฝั่งนี้เนาะ บัวแอวนี่ บัวเทิงนี่ บัวเทิงนี่แล้วเรียบร้อยเนาะ บัวเทิงก็สิมีบัวบัวเทิงแล้วบัว ขอบต้นลุ่มแล้วขอบในแล้วขอบล่างลุ่มนี่ ขอบพื้นนี่เรียบร้อยแล้วเนาะบัวปั้น นี่ อันนี้เพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นเนาะตัวกลาง เพิ่นทุบทิ่ม นี่เนาะ โอ้งามได้เฮือนเพิ่น นี่เนาะโอ้ โอ้ยอดยอด ยอดอะ นี่เนาะนี่ก็ได้ นี่เนาะในรูปนี่ก็เพิ่นก็ สาบสดแล้วก็ปั้นบัวใส่เลยในนี้เนาะ หมองนี้ก็ได้ ก็รีวิวรอบบ้านแล้วเนาะ รอบบ้านที่เรียบร้อยแล้ว จะรู้รายละเอียดแล้วคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี ถามรายละเอียดเกี่ยวกับบ้าน หลังนี้ได้การปั้นบัวกะ เพิ่นปั้นแนวใดอยากได้สูตรเพิ่นเทคนิคในการปั้นบัวกะคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวสิ ให้เพิ่นมา เล่ารายละเอียด การปั้นให้ฟังทุกขั้นตอนเลย สำหรับ เฮ็ด งานปั้นบัวบ้านหลังนี้เนาะ คลิปก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะถือประมาณในผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้เนาะใต้คลิปนี้ หรือว่าอยากถามรายละเอียดก็คอมเมนต์ถามได้ ขอขอบใจ